มาเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ มึงดูพุ่นน่ะ แจ็คพอตค่ะ นี่ เบิ่งพุ่นน่ะ ทั้งขอนเลย ตลอดเลยจ้า เห็ดปีนี้ปังๆ เลย เห็ดนางฟ้า นี่เบิ่ง บ่เว้า <coughs> บ่เว้าหลายอย่างห่างเนาะพี่น้อง อู้ย ก็ออกก็ว่า มาเจออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งขึ้น แจ็คพอตอีกแล้ว รู้สึกว่า ปังๆ เลยนะ ให้เบิ่ง งามคักพี่น้องเอ้ย ทั้งขอนเลยพุ่นน่ะ งามคัก ในใต้ขอนพุ่นก็เต็มอยู่ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง รีบเก็บ ฝนสิตก เก็บจ้ะเก็บ อุ้ยเนาะ นี่ แต่ว่าซุมนี้คือสิบ่ใหญ่ย้อนดอก เก็บออกอะ อมน้ำเนาะ มื้อนี้ฝนตกคัก พี่น้องเอ้ย อันทำท่าสิใหญ่ก็มีอยู่ เพื่อได้เล็มอีกรอบหน้าเนาะ เอาเก็บ ฝนก็ย้อยๆ เบิ่งก่อนนี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งฟังเด้อ ควบ ควบ อื้อหือ เป็นจังได นี่ ขอนหนึ่งได้คลิปอันหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ มีแต่ดอกหนาๆ เนาะพี่น้อง เห็ดธรรมชาติ มาธรรมชาติเดนมาร์กนะคะ แต่ออกทั่วประเทศนั่นแหละ แต่ว่า นี่ เขามาอยู่ประเทศเดนมาร์ก ตอนแรกคิดว่าเพิ่นสิบ่ออกเนาะนี่ ที่ไหนได้ โอ้ย งามปานแต่งไว้ อากาศร้อนๆ แป๊บเดียวแค่นั้น แป๊บเดียวก็มาให้เห็นนะ โอ้ เบิ่งกอนี่เบิ่งดู โอ้โห ตาย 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 สาธุ เดี๋ยวเบิ่ง พุ่นงามคัก โอ้ย ทั้งจอทั้งตูม ทั้งบานทั้งตูมออกมา โอ้ นี่ เบิ่งกับไอ้ตอหนึ่งเกือบเต็มตาละ ไปฟังผุ้นปะ นี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เคลียร์เอา นี่ เบิ่ง โอ้ย โอ้ ใต้ขอนพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ โอ้ย ดิ นี่ นี่ข้างล่างมันแห้ง ป๊าด คักอีหลีตัวนี้ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ ติดแอดแปดเลยพี่น้องเอ้ย ติดในขอนเลยนี่ ฝนตกละ โอ้ย ได้สิเอาได้ แม่นอยู่ โอ้ย ปาดขามันแหม แม่ขาขาดเด้อ ฝนตกแล้วพี่น้อง